เอามานี่
โอ้ถุงเท้าฉันไปไหน แซม เธอทำหรอ
ไม่มีใครอยู่ซะหน่อย ไม่มีเลย เป็นสัตว์ประหลาดกินถุงเท้าที่น่ากลัวต่างหากที่ทำ โอ้เขาเร็วสุดๆ ฉันจับเขาไม่ทันเลย
แซมมี่ เธอไม่รู้หรอว่าสัตว์ประหลาดไม่กินถุงเท้า พวกมันกินลูกตาของสิ่งมีชีวิตซุกซนต่างหาก
ไม่จริง ฉันเห็นเขานะ ฉันเห็นสัตว์ประหลาดนั่นเกือบจะกินถุงเท้าเธอแล้ว
งั้นไปดูกันว่าจะจริงไหม มาทำเกมที่คุณต้องให้อาหารสัตว์ประหลาดกันเถอะ แล้วเราจะได้รู้ว่ามันจะกินอะไร
แล้วเธอก็จะได้บอกลาถุงเท้าของเธอเดี๋ยวนี้เลย
ไงทุกคน ก่อนอื่นเราต้องใช้กระดาษลังแบบนี้ เราต้องตัดส่วนนี้ออกมา เดี๋ยวนะ คัตเตอร์อยู่ไหนเนี่ย
นายช่างมาช่วยแล้ว เธอต้องตัดอะไรหรอ
ตัดตามรอยที่ทำไว้จ้ะ ระวังเวลาใช้คัตเตอร์ด้วยนะ แล้วก็แซม เธอไม่อยากกล่าวทักทายผู้ชมหน่อยหรอ
ไงทุกคน สู่จับเวลาได้เลย มันจะเรียบร้อยก่อน1 นาที
เอาล่ะ ระหว่างนี้เราจะตัดชิ้นแบบเดียวกันตรงนี้
ฉันว่าฉันทำได้แหละ สู่ฉันใช้เวลาไปเท่าไหร่หรอ
โอ้แซมมี่ ฉันลืมดูเวลาเลย
ทุกคน พวกคุณจับเวลาที่ฉันตัดไว้ใช่ไหม คอมเมนต์บอกฉันด้วยนะว่าฉันใช้เวลาไปนานแค่ไหน
มาต่อกันเถอะแซมมี่ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเธอทำเสร็จแล้ว ดูฟันของสัตว์ประหลาดของเรานี่สิ
ฉันว่าสัตว์ประหลาดกินถุงเท้าของเธอก็มีฟันแบบนี้แหละ
<laughs> เธอคิดว่าฉันจะเชื่อหรอว่าสัตว์ประหลาดนั่นขโมยถุงเท้าของฉันจริงๆน่ะ
งั้นก็ไม่ต้องเชื่อ แต่พอถุงเท้าของเธอหายไป อย่ามาขอให้ฉันช่วยนะ
พอถุงเท้าหายไปมันก็มีแค่อย่างเดียวเท่านั้นแหละที่ต้องทำ
เรียกนักกำจัดสัตว์ประหลาด
ก็อาจจะแต่เก็บกวาดของให้เรียบร้อยน่าจะดีกว่านะ
ฉันไม่ได้อยากเป็นส่วนหนึ่งในนั้นนะ
แน่นอนว่าไม่ รอให้เธอมาช่วยทำความสะอาดเนี่ยเสียเวลาเปล่าเลย
นี่ เมื่อวานฉันช่วยเธอทำความสะอาดนะ
<laughs> แซม เธอแค่โยนห่อช็อกโกแลตลงไปในถังขยะเองนะ การทำความสะอาดน่ะมันมีอะไรมากกว่านั้นมาก
ถ้าหมายความว่าไงฉันไม่ได้ช่วยเธอ เธอต้องทำความสะอาดให้น้อยลงแล้วนะ ตกลงไหม
ถ้าเธอจะมองแบบนั้นก็คงใช่อ่ะ ฉันคงต้องเก็บกวาดให้น้อยลง นั่นก็จริง
โอ้ เอาลังมาอีก ฉันพร้อมจะตัดเพิ่มแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องตัดอะไรเพิ่มแล้ว เราต้องติดกาว
ก็ฉันไม่อยากติดกาวอะไรนี่นา เธอรู้ความลับของการทำให้ไม่มีอะไรมาติดจริงๆ
<laughs> แซม ฉันไม่ได้เก็บความลับอะไรจากเธอเลยนะ
อ๋อเหรอ อย่างกับฉันจะเชื่อเธอแน่ ทุกคนมาจับตาดูเธอกันเถอะ ฉันคิดว่าเธอต้องปิดบังอะไรจากเราแหละ ฉันจะต้องรู้ความจริงให้ได้
แซมไปสักที คราวนี้ในที่สุดฉันก็จะได้ใช้เทคนิคลับได้แล้ว
อ่าฮ่า ฉันว่าแล้ว
โอ้แซมมี่ เธอจับได้แล้ว ถ้างั้นฉันจะบอกความลับให้เธอก็ได้ นั่นก็คือระวังเวลาทำงานกับกาว
เดี๋ยวสิ งั้นก็ไม่มีความลับอะไรหรอ
ไม่มีเลยจ้า ดูเจ้าสัตว์ประหลาดเขมือบลูกปิงปองเข้าไปนะ
ว้าว นั่นแหละวิธีที่เขาใช้กินถุงเท้าของเธอ
<laughs> แซมเธอนี่ชอบเล่นมุกอยู่เรื่อยเลย ฉันควรเอาอะไรมาทำตาสัตว์ประหลาดดีนะ
นี่นี่นี่ฉันช่วยเธอได้นะ ฉันจะทำให้ตาของสัตว์ประหลาดโผล่ขึ้นมาด้วยเวทมนต์ วางกล่องไว้ ตรงนี้ โอ้มันลึกกึกกึ๋ยมันลึกกึกกึ๋ยมันลึกกึกกึ๋ย อุ๊ย ฉันว่าฉันร่ายคาถาผิดบท
<laughs> แซมยอดเยี่ยม ดูนะ ถ้าเราทาสีมันจะกลายเป็นตาสัตว์ประหลาดดวงใหญ่ๆสวยๆ
ฉันเก็บสงสัยในพลังเวทมนต์ของตัวเองซะแล้วสิ และตอนนี้ฉันจะทำให้ผู้ติดตามใหม่ๆปรากฏขึ้นในช่องของเราด้วยเวทมนต์ มาเลยผู้ติดตามจงมาเพียงติดตามช่องของเราและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ
ระหว่างที่เธอร่ายคาถาฉันก็วาดตาเสร็จแล้ว ดูสิ
ใช่เลยเกือบจะเหมือนจริงเลยล่ะ
เราจะติดตาไว้ตรงนี้ แซมช่วยเอาดินสอมาให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
ดินสอเหรอ แต่เราตัดทุกอย่างออกมาแล้วนี่
เอาไว้ใช้กับเทคนิคติดกาวแบบพิเศษน่ะ
อาฮ่าฉันว่าแล้วว่ามีอยู่จริง
แน่นอน เธอต้องวาดวงกลมที่ตาเพื่อให้รู้ว่าจะต้องทากาวไว้ตรงไหน แบบนี้ เราจะทากาวอย่างระมัดระวัง แล้วก็จะไม่มีใครตัวเปื้อนกาวเหนียวเหนอะอีก แบบนี้ไง
ว้าว ฉันจะจำไว้นะ
ทุกคน พวกคุณมีความลับในงานประดิษฐ์ไหม คอมเมนต์และบอกเราหน่อยนะ ว้าว เธอดูน่ารักมากเลย เดี๋ยวนะ แซมอยู่ไหนเนี่ย โอ้ สัตว์ประหลาดตัวใหม่ ฉันไม่ให้ถุงเท้าแกหรอกนะ
งั้นเธอก็เชื่อนะสิว่าสัตว์ประหลาดนั่นกินถุงเท้า
<laughs> ดูสิแซม ไอเดียนี้เจ๋งไปเลย มันจะทำให้สัตว์ประหลาดของเราขนฟูฟ่องสุดๆไปเลย
นั่นก็เพราะว่าฉันไล่ล่าสัตว์ประหลาดตัวนี้นะสิ ตอนมันวิ่งหนีมันทิ้งขนไว้ด้วยความกลัว
เธอนี่กล้าหาญจังเลยแซมมี่ และตอนนี้ดูนะ ฉันก็ใช้เวทมนต์ได้เหมือนกัน ได้แล้ว
ว้าว แล้วยังไม่ต้องร่ายคาถาเลยด้วย ไม่เลวเลยนะสำหรับมือใหม่
ฉันมีความสามารถมากนะ เธอรู้ไหม
ใช่ เกือบจะเหมือนฉันเลย งั้น
เธอจะเอาผ้าไปไหนน่ะ เราต้องใช้ทำแขนสัตว์ประหลาดนะ
รู้แล้วรู้แล้ว เดี๋ยวมานะ
งั้นก็ได้ ระหว่างนี้ฉันจะติดกาวที่เหลือก่อน
มาแล้ว ฉันคือผู้เชี่ยวชาญอะไรหลายๆ อย่างมากกว่าแค่ตัดลัง
ว้าวแซม เธอใส่ลวดเข้าไปข้างในเพื่อให้แขนงอได้หรอ
ใช่แล้ว เพราะแบบนี้เจ๋งกว่าใช้แค่ผ้าเยอะเลย
ฉันเถียงเธอไม่ได้เลยจริงๆ เอาล่ะ ตอนนี้แขนก็เสร็จแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่ว่าเราทำสัตว์ประหลาดเสร็จแล้วหรอ
ไม่จ้ะ ยังมีอะไรต้องทำอีกนิดหน่อย เราวางแผนว่าจะให้อาหารสัตว์ประหลาด ไม่ใช่แค่จ้องมองมันเฉยๆ
ก็เราแค่ใส่ถุงเท้าเข้าไปในปากมันไม่ได้หรอ
<laughs> แซม ใครจะอยากกินอาหารที่ป้อนแบบนั้นกันเล่า เราต้องมีโต๊ะกินข้าวกับใช้ช้อนด้วย
ฉันมีช้อนและก็ถุงเท้าแล้ว แล้วสัตว์ประหลาดอยู่ไหน
มันออกไปเดินเรียกน้ำย่อยนะสิ และระหว่างนี้ฉันก็จะเตรียมสนามหญ้าสำหรับการปิกนิกของเรา
ฉันคิดว่าหลังจากที่ดูเธอติดกาวชิ้นส่วนหลายอันแล้วแต่ฉันก็ยังไม่รู้ความลับเลยว่าทำไมเธอถึงไม่มีลังมาติดตัวเองบ้าง
โอเคแซมฉันจะบอกความลับเธอเดี๋ยวนี้แหละ
ชัยโย
เธอพร้อมจะฟังหรือยังจ๊ะ
พร้อมพร้อมพร้อม
ความลับก็คือฉันมักจะระวังเวลาที่ใช้อุปกรณ์อันตรายไงแล้วก็ไม่เคยเล่นกับมันเลย
ที่จริงฉันก็ระวังนะ
ถ้าเธอระวังเธอจะไม่ทำตัวเองติดหนึบเหมือนทุกครั้งที่เธอทากาวหรอก
ซูเธอเอาไม้ไอติมฉันไปหมดอีกแล้วนะ
แซมมี่ก็ใช้กับสัตว์ประหลาดของเราไงเราจะใช้เพื่อให้อาหารเขานะ
ประหลาดจังฉันคิดเสมอเลยว่าการกินด้วยช้อนน่าจะง่ายกว่าการกินด้วยแท่งไม้นะ
ฉันพูดไม่ชัดเจนเองแหละเราจะมาทำเครื่องยิงหินกันและก็จะใช้เจ้านี่แหละให้อาหารสัตว์ประหลาดเธอชอบไอเดียนี้ไหม
ว้าวรีบทำแล้วมาประกอบกันเถอะ
ใช้เวลาไม่นานหรอกอีกอย่างช้อนที่เธอเอามาอยู่ไหนหรอเราก็ต้องใช้เหมือนกันนะ
นี่ไงฉันว่าฉันเริ่มเดาได้แล้วล่ะว่าเครื่องยิงหินของเราจะออกมาเป็นยังไง
มันก็จะเหมือนเครื่องยิงหินนะสิ <laughs>
เธอจะใช้นี่ทำอะไรหรอ
เธอเคยเห็นไหมว่าเครื่องยิงหินทำงานยังไง
ด้วยเฟืองล้อหรอ
ใช่แล้วหน้าหนาวล่ะเวลาที่มีหิมะ
แต่ตอนนี้ไม่มีหิมะนี่
เอาแซมมี่ก็แค่สมมติน่ะ มันจะเป็นช่วงหยุดพักพิเศษเพื่อที่เส้นด้ายจะไม่ค้าง
ได้อะไรหรอ
ได้ที่เธอกำลังจะเอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้ไง
เธอทำฉันสับสนแล้วฉันจะไปเอามาให้นะ เอานี่ด้ายของเธอแล้วไปทำเครื่องยิงหินกันต่อเถอะ
เราจะสอดด้ายไว้ตรงนี้ แล้วก็ฮึบ ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนนะแบบนี้ไงเกือบจะได้แล้ว
ฉันสงสัยจังว่าเธอจะป้อนอะไรให้ฉันกินด้วยช้อนนั้นได้ไหม
<laughs> ก็ได้นะแต่เธอต้องอ้าปากกว้างมากๆเลย สวยงาม
ฉันใส่คุกกี้โอรีโอไว้ในตัวได้ทั้งห่อเลยนะ พร้อมแล้วถึงเวลาทดสอบกันจริงๆแล้ว
เราต้องทำให้เครื่องยิงแข็งแรงก่อนมันจะได้ไม่ถล่มลงมา
โอ้ฉันรู้ว่าจะทำยังไงมาติดกาวกันเถอะ
แต่เราต้องเลื่อนมันไปรอบๆดังนั้นเราจะใช้วงกลมตรงนี้แทน
วงกลมที่เราจะติดกาวหรอ
<laughs> ใช่แล้วเราจะติดกาววงกลมกันระหว่างนี้ช่วยส่งฝาขวดน้ำอัดลมมาให้ฉัน2ฝาสิ
เอานี่แล้วเธอจะเอาไปใช้ทำอะไรอ่ะ
เราจะใช้ทำที่จับสะดวกสะดวกหน่อยเพื่อช่วยเริ่มเดินเครื่องยิงหินเราต้องติดกาวห่วงด้ายไว้กับฝาขวด1ฝาตรงนี้ แบบนี้ แล้วจากนั้นติดกาวฝา2ฝาด้วยกัน นี่แหละวิธีการทำงานของเครื่อง
ว้าวไม่ใช่แค่เราจะให้อาหารสัตว์ประหลาดได้แต่เรายังใช้ปกป้องตัวเองได้เวลาสัตว์ประหลาดจะโจมตีและฉันจะปกป้องถุงเท้าเธอเอง
<laughs> แซมเธอนี้ตลกจริงๆโอเคตอนนี้ได้เวลาทำอาหารให้สัตว์ประหลาดของเรากันแล้ว
เธอทำอะไรอยู่น่ะ
อาหารสำหรับสัตว์ประหลาดน่ากลัวนะสิ
เอาถุงเท้าเธอให้มันกินน่าจะง่ายกว่านะ
<laughs> ทำไมเธอไม่ยอมรับเลยล่ะว่าเธอกลัว
บอกไว้ก่อนว่าฉันไม่เคยกลัวอะไรเลย
อ๋อเหรอ แล้วใครซุกอยู่ใต้ผ้าห่มตอนครั้งล่าสุดที่ฉันเล่าเรื่องสยองขวัญให้ฟังล่ะ
ฉันแค่ง่วงนอนเธอทำฉันเหนื่อยด้วยนิทานน่าเบื่อน่าเบื่อของเธอนะสิ
คราวนี้มาทำระดับความซับซ้อนของเกมกันเถอะ จะมีอยู่3ระดับนะ
ฉันคิดว่าเกมนี้จะต้องง่ายมากๆสำหรับฉันแน่
<laughs> ฟังดูเธอโม้เข้าสิ แล้วเราจะได้เห็นกันว่าพวกเราคนไหนให้อาหารสัตว์ประหลาดได้ดีกว่ากัน
รับคำท้ามาแข่งกันเถอะ
สัตว์ประหลาดประจำที่แล้ว
ลูกตาทั้งหมดก็จัดเรียบร้อย
โอ้ฉันเกือบลืมแน่เหลืออีกอย่างหนึ่ง คราวนี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้ว จะเริ่มแล้วนะ
เธอมีปัญหากับการเล็งนะวันนี้
ฉันแค่ยังไม่ได้อุ่นเครื่องน่ะ คราวนี้มาสู้กัน ตูม อีกรอบหนึ่ง ชัยโย ฉันว่าเดี๋ยวฉันก็ชนะแล้ว
ก็ต้องรอดูกันไปก่อน
โอ้ yes วู้ฮู้
ตาฉันแล้วหลีกทางให้มืออาชีพหน่อยหลีกเลย บรรจุกระสุน ยูฮู ปูมอีกรอบ
ว้าว
yes ใช่เลยโอ้ไม่ <laughs> เราต้องแข่งกันอีกรอบเตรียมลูกปืนให้พร้อม
แซม
ฉันบอกเธอแล้วว่ามันกินถุงเท้า
เธอเอาถุงเท้าฉันมาใส่ในนี้ทำไม
ก็เพราะมันชอบถุงเท้าของเธอมากกว่านะสิ
ได้เจอดีแน่พ่อคุณ
อุ๊ยฉันจะไปแล้วนะทุกคนก่อนที่สัตว์ประหลาดตัวโตจะมาจับฉัน
งั้นตอนนี้ฉันเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้วเหรอ ได้ งั้นฉันจะไปจับตัวเธอแล้วนะ
ก็แค่ตอนที่เธอโกรธแล้วนะไปนะทุกคน ติดตามช่องของเราด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ